แก่งกระจานผืนป่าอาถรรพ์ที่ยังคงเป็นปริศนา อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เพียงแค่ได้ยินชื่อ หลายคนอาจนึกถึงผืนป่าอันกว้างใหญ่ ที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีทะเลสาบกว้างใหญ่ มีสัตว์ป่านานาชนิด และมีหมอกปกคลุมอยู่ตลอดเวลา แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่า ในความสวยงามนั้นกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ และอาถรรพ์ที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน จนบางคนขนานนามผืนป่าแห่งนี้ว่า หุบเหาอาถรรพ์ทำไมแก่งกระจานถึงได้ชื่อว่าเป็นผืนป่าที่ลี้ลับแห่งหนึ่งของประเทศไทย นั่นก็เพราะนี่คืออุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในประเทศ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 2.9 ล้านไร่ และมีพรมแดนติดกับประเทศเมียนมา ความกว้างใหญ่ไพศาลนี้เองที่ทำให้ผืนป่าแห่งนี้ยังคงรักษาความบริสุทธิ์และความลับเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยม
เรื่องราวที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่ง และเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางคือเหตุการณ์ของกลุ่มนักรบตระเวนชายแดนที่หลงเข้าไปติดอยู่ในป่าแก่งกระจานนานถึง 35 วัน พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายทุกรูปแบบ ทั้งความหนาวเย็น ความหิวโหย และความเงียบสงัดที่ชวนให้ขนลุก ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญระหว่างอยู่ในป่านั้นคืออะไร และเหตุใดการช่วยเหลือจึงเป็นไปอย่างยากลำบากถึงเพียงนั้น แม้เรื่องราวนี้จะผ่านมานานแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นบทเรียนและคำเตือนให้นักผจญภัยที่คิดจะเข้าไปในป่าแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี
นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึงให้กับคนทั้งประเทศเมื่อเฮลิคอปเตอร์ตกในป่าแก่งกระจานติดต่อกันถึง3ลำในช่วงเวลาเพียง 9 วันในเดือนกรกฎาคม 2511 ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 17 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทหารกล้าที่มากด้วยประสบการณ์ บางท่านเคยปฏิบัติภารกิจในพื้นที่นี้มาแล้วหลายสิบปี และมีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้นคำถามที่เกิดขึ้นในใจของคนจำนวนมากคือ นี่คืออุบัติเหตุจากธรรมชาติ หรือเป็นอาถรรพ์จากป่าที่ไม่มีใครอธิบายได้ หากมองในแง่วิทยาศาสตร์และธรรมชาติวิทยา ผืนป่าแก่งกระจานมักจะถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกและพายุฝนอยู่เสมอ ประกอบกับลักษณะภูมิประเทศที่เป็นหุบเขาและหน้าผาสูงชัน ทำให้เกิดลมกรรโชกแรง หรือลมหมุน หรือ downburst ขึ้นบ่อยๆ ลมเหล่านี้สามารถสร้างอันตรายให้กับอากาศยานได้ง่าย เป็นเหตุผลที่หลายฝ่ายอธิบายว่า เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนั้น เป็นเรื่องของอุบัติเหตุทางธรรมชาติ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อในเรื่องลี้ลับแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะเวลาใกล้เคียงกันถึง3ครั้ง ย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเรื่องราวอาถรรพ์ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเรื่องเฮลิคอปเตอร์ตกเท่านั้น เพราะมีเรื่องเล่ามากมายจากพรานป่า และคนท้องถิ่นที่สัมผัสกับผืนป่าแห่งนี้มาอย่างยาวนาน พวกเขาต่างยืนยันว่า ป่าแก่งกระจานมีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ สิ่งที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า และพร้อมจะเอาชีวิตใครก็ตามที่คิดลบหลู่
ในพื้นที่อันกว้างใหญ่ของแก่งกระจานมีหลายจุดที่เป็นหุบเหวและหน้าผาอันตราย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อ หุบผาอาถรรพ์ ว่ากันว่าบริเวณนี้มีลมกระโชกแรงผิดปกติอยู่บ่อยครั้ง สามารถดูดเอาคนหรือสิ่งของเข้าไปในกระแสลม แล้วตกลงไปในหุบเหวเบื้องล่างได้ เรื่องนี้ทำให้พรานป่าจำนวนมาก ต่างหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปในบริเวณนี้ แต่ก็มีนักผจญภัยจำนวนไม่น้อยที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับหุบเหวอันมืดมิดแห่งนี้มาแล้ว
ยิ่งน่าสะพรึงกลัวไปกว่านั้น หุบผาแห่งนี้ยังถูกร่ำลือว่าเป็นสุสานกลางป่ามาตั้งแต่อดีต เพราะเป็นแหล่งทิ้งศพของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทหารที่สู้รบ ชาวบ้าน หรือพรานป่าที่ประสบอุบัติเหตุ ศพจำนวนนับร้อยนับพันถูกทิ้งไว้ที่นี่ทำให้วิญญาณของผู้ที่ตายอย่างไม่ปกติ รวมถึงวิญญาณสัตว์ป่าจำนวนมาก ต่างวนเวียนอยู่ในบริเวณดังกล่าว และพยายามที่จะลากเอาชีวิตของผู้ที่ผ่านไปผ่านมาให้ลงไปอยู่ด้วยกัน
นอกจากเรื่องอาถรรพ์ที่มองไม่เห็นแล้ว ป่าแก่งกระจานยังมีความน่ากลัวที่สัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งคือ ความมืด นักเดินทางหลายคนบอกว่า หากคุณเดินอยู่ในป่าทึบแห่งนี้ เพียงแค่เวลาบ่าย 3หรือ4 โมงเย็น แสงอาทิตย์ก็ไม่สามารถส่องลงมาถึงพื้นได้แล้ว ทำให้บรรยากาศในป่ากลายเป็นเหมือนกลางคืนอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างนี้ อาจทำให้ผู้ที่ไม่คุ้นชิน ตกอยู่ในภาวะหวาดกลัวได้ไม่ยาก สำหรับคนพื้นบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนี้มาอย่างยาวนาน พวกเขาย้ำตรงกันว่า แม้ป่าแก่งกระจานจะสวยงามและอุดมสมบูรณ์เพียงใด แต่ก็มีเจ้าป่าเจ้าเขาที่คอยดูแลปกปักรักษาอยู่ หากใครก็ตามที่เข้าไปในป่าแล้วไม่แสดงความเคารพ หรือมีเจตนาไม่ดี คนผู้นั้นจะต้องพบกับอาเพศและจุดจบที่น่าสยดสยองในที่สุด
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจึงไม่ใช่แค่ผืนป่าที่สวยงาม แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าขนลุก ทั้งความจริงที่วิทยาศาสตร์อธิบายได้ และความลึกลับที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่จนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรตระหนักก็คือ การเข้าสู่ผืนป่าแห่งนี้ต้องทำด้วยความเคารพและระมัดระวังอย่างสูงสุดเสมอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนักรบที่หลงป่า เรื่องของเฮลิคอปเตอร์ตก หรือเรื่องเล่าจากพรานป่าที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับหุบขาอาถรรพ์ เรื่องราวเหล่านี้ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา ปะปนอยู่กับความจริงทางวิทยาศาสตร์ และความเชื่อส่วนบุคคล ผู้คนมากมายยังคงเดินทางเข้าไปในผืนป่าแห่งนี้อย่างไม่ขาดสาย บางคนไปเพื่อชื่นชมความงามของธรรมชาติ บางคนไปเพื่อพิสูจน์ความกล้า และบางคนก็อาจจะไปตามหาคำตอบของเรื่องราวลี้ลับที่ยังคงค้างคาใจอยู่ บางคนเชื่อว่า เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงเหตุบังเอิญที่เกิดจากสภาพภูมิประเทศ และสภาพอากาศอันแปรปรวน แต่สำหรับอีกหลายคนแล้ว พวกเขามั่นใจว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติคอยปกป้องผืนป่าแห่งนี้เอาไว้ ซึ่งบางสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้อยากให้มนุษย์เข้าไปรุกล้ำมากจนเกินไป คำถามที่ยังคงไร้คำตอบก็คือ ปริศนาของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนี้ แท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่ จะเป็นความบังเอิญของธรรมชาติที่ลงตัว หรือจะเป็นความอาถรรพ์ที่ยังคงรอคอยให้ใครบางคนเข้าไปพิสูจน์อีกครั้ง และไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็ตาม แก่งกระจานจะยังคงเป็นผืนป่าอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความงามและความลึกลับที่รอการค้นหาต่อไป ตราบนานเท่านาน
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของผืนป่าแก่งกระจาน ผืนป่าที่เต็มไปด้วยความงดงาม ความอุดมสมบูรณ์ และเรื่องราวอันน่าพิศวงมากมาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและร่วมเดินทางไปกับเรา หากใครมีประสบการณ์หรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับแก่งกระจานที่อยากแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ